มันถึกแม่ ห่วย กลัวยังแต่เช้าแท้ บ้านเมียงเขาหนาว ของฮ้อนมึงพู้นน่ะ คือพ่อคู่คัก พ่อคู่คักขี้ฮ้อน ขี้ฮ้อน <laughs> ขี้ฮ้อน อะไรกินข้าวยังลูก สาเก กินข้าวไป เจครับ กินข้าวยัง ไปเล่น ไปเล่นกับพี่ไทเกอร์เร็วๆ เร็ว พี่ไทเกอร์อยู่ไส พี่ไทเกอร์อยู่ไสลูก พี่ไทเกอร์อยู่ไส เอ้ย ขี้ฮ้ายคัก ขี้ฮ้ายแน่ <laughs> คิ้วกระด้าง คิ้วกระด้าง เอ้ย เอ้ย ขี้ดื้อหลาย มึงเมืองเลย เกอไปจัดการมันเกอ จัดการมันเลย บ่อง ไปญาติบ่องมึงอะ ไปจัดการเลยเกอ ไปจัดการเลย ออกมาเร็วๆ <laughs> เกอ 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 ไอ้เกอ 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 ไปจัดการมัน